ตอนนี้นะคะได้เวลาที่เราจะมาทำความรู้จักกับเกลือของเมืองคุโรชิโอะกันแล้ว เดี๋ยวอุ้มขอบอกเรื่องเกลือเกี่ยวกับญี่ปุ่นก่อนนะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงเกลือญี่ปุ่นนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกถึงเกลือที่มาจากโอกินาวาเพราะว่ามีความหลากหลายสีสัน มีหลากหลายรสชาติ จริงๆแล้วเกลือกับคนญี่ปุ่นเนี่ยมีความผูกพันกันมากๆเลย โดยเฉพาะการปรุงอาหาร คนญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาก็จะแบ่งเกลือกินกับอาหารประเภทต่างๆเกลือแบบนี้จะต้องกินกับข้าวปั้น เกลือแบบนี้กินกับเทมปุระ เกลือแบบนี้กินกับเต้าหู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาก็นิยมทำอาหารที่ได้รสชาติที่เป็นแบบรสชาติที่มาจากธรรมชาติ เขาก็จะไม่ค่อยปรุงแต่ง ไม่ค่อยใส่พริก ไม่ค่อยใส่เครื่องปรุงเยอะ ฉะนั้นเนี่ยรสชาติที่ออกมาจากผักหรือรสชาติที่ออกมาจากเนื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าให้มันได้รสชาติดีขึ้นเนี่ยก็จะต้องใส่เกลือลงไป คนญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาก็เลยมีการผลิตเกลือที่พิถีพิถันมากๆเลย จริงๆแล้วบ้านเรานะก็ผลิตเกลือได้ แต่ว่าอุ้มเนี่ยอยากจะมาดูความแตกต่างของการผลิตเกลือจากบ้านเราแล้วก็การผลิตเกลือของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้จะลองมาสืบดู เผื่อว่าถ้ามีไอเดียเนี่ยจะเอากลับไปทำที่บ้านบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้พูดไทยได้เหรอ
ได้นิดหน่อยนะครับ
ได้นิดหน่อย
<laughs>
ทำไมพูดไทยได้อะ
เพราะว่าคุยเรียนที่มชนะครับ
โอ้วันนี้อุ้มสบายแล้วชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
<laughs> ชื่อทาคุมารุนะครับ
ทาคุมารุโอเค
ชื่อเล่นมารุ
มารุโอเคงั้นอุ้มเรียกมารุได้ไหม
อืม ได้ครับ
โอเคโอ้โหวันนี้เดี๋ยวมีคุณมารุนะคะเขาเป็นเจ้าของ Saltive นี่เองแล้วก็เดี๋ยวอุ้มจะให้เขาเนี่ยพาชมโรงงานเกลือของเขาเลยพาชมที่โรงงาน Saltive หน่อยได้ไหม
ได้ได้
โอเค
ใช่ไปไป
ไป
<laughs>
มารุซัง
ไป
how long you make the salt
พ่อกับแม่ทำกลัว 30 ปี
30 ปี
ผมทำกลัว10 ปีแล้ว
โอ้โรงงานนี้10 ปีแล้ว
ใช่ครับ
แล้วของพ่อกับแม่เหมือนกับที่มารุซังทำไหม
ไม่ด้วยนะ
ไม่เหมือนเหรอ
ทำเอง
อ๋อทำเองเลย อ๋ออ้าวแล้วอันนี้อะไร
อันนี้น้ำทะเล
น้ำทะเล
อันนี้น้ำทะเลแข็งขม
อ๋ออันนี้น้ำทะเลแบบเข้มข้น
อันนี้นิกาลิ
นิกาลิ
นิกาลิ
แบบขม
ใช่ครับ ขอ
Can I taste
ชิมหน่อย
ชิม ขอลองชิมหน่อย ชิมยังไงอ๋อ
อ่ะ อืม
ไม่ค่อยเค็มอ่ะ
ไม่ค่อยแข็ง
ไม่ค่อยเค็ม
อันนี้เค็มมาก
เค็มมากอันเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่เหรอ สีไม่เหมือนน้ำทะเลเลยค่ะ อันนี้ไม่เค็มและอันนี้ขม
ขมมากนะ
ขมมากคือมารุซังเนี่ยเขาให้อุ้มลองชิมอันนี้จะเป็นน้ำทะเลธรรมดาเลยก็รสชาติเค็มปกติ อันนี้น้ำทะเลแบบเข้มข้นแต่อุ้มไม่รู้นะว่าเขาใส่อะไรลงไปและอันนี้โอ้โหเกินน้ำทะเลเลยขมมากอันนี้เค็มจนขมเลย
น้ำทะเลนะ ประมาณ one two three 1 2 3 3%
อ๋อ 3%
ธรรมดานะ
โอ้
12%อันนี้ 30%ทำยังไง
แล้วทำยังไงอ่ะ
ที่นี่ น้ำทะเล
น้ำทะเล
อืม
จากนี่เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คือมหาสมุทรแปซิฟิก
ใช่
Pacific Ocean อันนี้ก็คือน้ำทะเลจากมหาสมุทรแปซิฟิกนะเพื่อนๆ
ต้นรับน้ำทะเล แล้วก็ this facility
ก็คือเขาสูบน้ำทะเลมาพักตรงนี้แล้วก็ จะมีท่อข้างล่าง สูบเข้าไปในห้องนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องนี้กัน
ใช่ด้วย
โอเค โอ้ตอนนี้เข้ามาในโรงเรือนของเขาแล้วนะคะจริงๆโรงเรือนก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆมันเป็นโครงสร้างไม้ทั้งหมดเลยแล้วก็จะดูแบบโปร่งแสงแล้วเขาก็เอาเหมือนเป็นแบบผ้าพลาสติกอะ แรปไว้ทั้งหมด แต่ที่น่าสนใจก็คือ ทำไมถึงต้องทำเป็นน้ำตกลงมาแบบนี้มารุซัง
ใช่
อันนี้คือน้ำทะเล
อืม
แล้วทำไมต้องทำเป็นน้ำตกอ่ะ
น้ำตก น้ำทะเล
อืม
3%
อ่า
นะ ถ้าตกมากนะ
อืม
12%
อ๋อ
ประมาณฤดูร้อน
อืม
1 เดือน
1 เดือน
ฤดูหนาว
อืม
2 เดือน
อืมคือเขาบอกว่าสูบน้ำทะเลขึ้นมาน้ำทะเลอ่ะมันมีความเค็มอย่างที่เมื่อกี้ไปทดลองก็คือแค่ 3% เท่านั้นเองมันยังเค็มไม่พอแต่ถ้าเกิดว่าสูบแล้วก็ทำให้มันตกลงมาแบบนี้วนสูบแล้วก็ให้ตกลงมาแบบนี้เรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้ความเค็มของน้ำทะเลเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 3% เป็น 12% โอ้ หน้าร้อนทำแบบเนี้ย1 เดือน
หนึ่งเดือนครับ
หน้าหนาวทำแบบเนี้ย2 เดือนแล้วหน้าฝนนะถ้าฝนตกอะ
ใช่ครับ ไปเที่ยว <laughs> เพราะว่า
<laughs> ทำไม่ได้
ทำไม่ได้นะ
ทำไม่ได้ก็ไปเที่ยวโอ้อาชีพนี้น่าสนใจ
<laughs>
ต่อไป step 2 ไปไหนต่อ
ใช่ ไป Crystallize House ใช่
Crystallize House โอ
どうぞどうぞ
้ ทำเกลือทำไมต้องสร้างโรงสวยๆขนาดนี้ด้วยนะเนี่ย
<laughs> อันนี้เอปรอน
ใส่ก่อนเหรอ Beautiful มากสวยมาก
<laughs> Thank you.
อ้าวแล้วอันนี้อะไร
อันนี้ไม่มีอะไร
อ้าว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้ใส่
ใส่น้ำ
น้ำทะเลเข้มข้นนะ
ใส่น้ำทะเลเข้มข้น
mixing
อ๋อทำแบบนี
mixing วัน้ละสามครั้ง
วันละ 3 ครั้ง แล้ว mix ทำไมอ่ะทำแบบนี้ทำไมวันละ3 ครั้งอ่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ mix ทำคริสตัลใหญ่มากนะ
แล้ว mix ครั้งละกี่นาทีอ่ะ
2 นาที
2 นาทีอ๋อทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ทั่วๆ2 นาที
ใช่ครับ
วันละ3 ครั้ง
ใช่ครับ
รวมเป็นทั้งหมด1 อาทิตย์
1 อาทิตย์
พอ1 อาทิตย์เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อันนี้นะ อันนี้ baby salt
ก็จะได้เป็น baby salt แล้วมันเป็นยังไงอ่ะดูยังไง
อันนี้ baby salt นะเขียนได้นะ กอไก่
กอไก่พูดได้แล้วยังเขียนได้อีกโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ใช่นี่ไง
<laughs>
แล้วถาดนู้นน่ะเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเหรอนี่เพื่อนๆมาดูดิอันนี้ถาดนี้นี่ขาวเลยทั้งถาดเลย จับได้ไหม
ได้ครับ
มันรู้สึกว่ามันสากๆนิ้วเหมือนเป็นแบบมีเกลือเล็กๆเข้ามาแล้วโอ้นี่ไง
โอ
นี่เกลื้อ
กลัว
เกลือ
ตั้งแต่เข้ามาถึงที่โรงงาน อุ้มบอกเลยว่าสนุกและเกิดความน่าสนใจมากๆ โรงเรือนสวย บรรยากาศดี วิธีการผลิตก็น่าสนใจ อยากเห็นตอนเสร็จแล้วจริงๆ ว่าเจ้าเกลือแสงอาทิตย์ของ Saltive เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง แต่ตอนนี้คงต้องพักก่อน เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะ
ไหนอะเครื่อง machine อะ
อันนี้ super machine
ฮะ
<laughs>
ใส่เกลือนิดหน่อย
กินสิกินสิ
กินสิ
อืม
อร่อย
<laughs>